สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ chindasri creator นะครับพาท่านนะครับมาแกะกล่องนะครับหรือ unbox น้ำพุนะครับโซล่าเซลล์นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า น้ำพุโซล่าเซลล์นะครับที่สั่งซื้อนะครับจาก ออนไลน์นะครับจาก Shopee นะครับขออภัยนะครับทางร้านนะครับหรือว่าเจ้าของบริษัทด้วยนะครับที่เอ่ยชื่อนะครับ มาดูนะครับโดยใช้มีดนะครับตัด เพื่อนะครับ การติดตั้งนะครับ ในโอ่งนะครับโอ่งน้ำนะครับเป็นโอ่งใหญ่นะครับ เรามาดูนะครับว่า จะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ในราคานะครับ186 บาทนะครับบวกค่าส่งเข้าไปนะครับก็เป็น230 บาทนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่คือนะครับ แผง นะครับหรือว่าน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็นแบบสำเร็จรูปเลยนะครับ หลังจากที่เรา แกะกล่องแล้วก็ จะสวมหัวบัวนะครับนี่คือบ้านนะครับ ของ NVNA นะครับที่ซื้อนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็เพราะว่า เพื่อมาติดตั้งนะครับตรงทางสามแพร่งนะครับ ไม่ทราบว่าผู้รู้นะครับ ช่วยบอกด้วยนะครับว่าถูกหรือเปล่านะครับ บ้านหลังนี้นะครับหันหน้าทางทิศใต้นะครับทิศใต้นะครับนี่คือถ่ายจากทิศใต้มานะครับ นี่คือนะครับ น้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 16 คูณ 16 เซนติเมตรนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับแถมหัวบัวต่างๆนะครับ นี่คือนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ซื้อมาก็เพราะว่าติดนะครับตรงทางสามแพร่งนะครับเพื่อ การแก้เคล็ดหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับเพราะว่า ทางติดสามแพร่งก็เลย ซื้อมานะครับ ติด ในโอ่งน้ำนะครับ เรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับกับวิถีชีวิตนะครับ ที่ยังไม่ติดก็มี ความไม่สบายใจนะครับเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องวัดดูนะครับก็เป็น 16 คูณ 16 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ก็มีหัวบัวนะครับหลายชนิดด้วยกันนะครับ ก็มี6 7นะครับ มีหัวต่อด้วยนะครับ6 7นะครับ เราก็ต้องลอกพลาสติกนะครับที่ติดมานะครับ ให้ลอกพลาสติกนะครับ ไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่านะครับ เห็นพลาสติกออกเห็นติดอยู่ก็เลยลอกออกมานะครับเพื่อ จะได้รับแสงนะครับ จากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับแล้วก็ไม่มีพลาสติกนะครับเป็นการ ให้ แผงนะครับ วงกลมนี้นะครับแผงน้ำพุโซล่าเซลล์นะครับรับแสงแดดได้เต็มที่นะครับ นี่กำลังสวม ข้อต่อนะครับ ก็จะมีบัวก็มีหลาย อย่างนะครับแล้วแต่เราชอบว่าอันไหนนะครับแต่ที่เขาแถมมาก็5 6 7นะครับ7อย่างนะครับ7ชนิดนะครับ ถ่ายทำจากสถานที่จริงนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือ FC ทั้งหลายนะครับ นี่เป็นการแก้เคล็ดหากผู้รู้นะครับ ว่าทำอย่างนี้นะครับ ถูกต้องหรือเปล่าเป็นการแก้เคล็ด ได้หรือเปล่านะครับ ช่วยบอกด้วยนะครับเพราะว่า ไม่เคยรู้นะประสบการณ์นะครับ อย่างนี้นะครับเพราะว่าการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ นะครับแผงน้ำพุโซลาร์เซลล์นี้ก็ นี่คือ โอ่งน้ำนะครับใส่น้ำเต็มแล้วนะครับก็จะ เอาไปลงนะครับ ทดลองนะครับ ว่าจะมีน้ำพุนะครับ ขึ้นหรือเปล่านะครับแดดก็ไม่ค่อยออกนะครับ แดดก็ไม่จ้าเท่าไหร่นะครับนี่ก็กำลัง ไป ใส่นะครับบนโอ่งน้ำนะครับรอดูนะพี่น้องนะครับ นี่คือ ต่อข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านเขาเรียกว่าต่อเติมนะครับตรง ทางสามแพร่งพอดีนะครับเพื่อเป็นการแค่เล็กแค่ข้อภัยนะครับแก้เคล็ดนะครับ ครับนี่คือขึ้นแล้วนะครับนี่คือทางสามแพร่งนะครับที่มานะครับ ก็จะมีแดดไม่เยอะนะครับ ตรงโอ่งน้ำพอดีก็มีก๊อกน้ำนะครับ ฝาก ถึงผู้รู้นะครับหรืออาจารย์นะครับทางฮวงจุ้ยนะครับช่วยแนะนำด้วยนะครับว่าที่ทำนี้ถูกหรือเปล่านะครับไม่ทราบว่าจะแก้เคล็ด ทำให้ชีวิตนะครับครอบครัว มีความสุขความเจริญและร่ำรวย หรือเปล่านะครับหากว่า ผู้รู้นะครับช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ กับครอบครัวนะครับและผู้ทำคลิปนะครับกับผมนะครับแอดมินเองก็ ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบเลยนะครับเพราะว่าการแก้ฮวงจุ้ยนะครับทาง ภาษาจีนเขา เขาคิดอย่างนั้นนะครับ หรือเขาเป็นแบบอย่างมานะครับ นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ความสูงนะครับของ น้ำพุนะครับก็ ไม่มี แดดเท่าไหร่นะครับ แดดสลัวนะครับ ก็ขนาดนี้นะครับ ทราบในเว็บไซต์นะครับ ก็สูงอยู่นะครับ สูงอยู่พอสมควรนี่คือ สถานที่จริงนะครับ อาจจะสูงประมาณสัก 20 เซนมั้งครับนี่ถึงได้วัดดูนะครับ ก็น้ำสดใสนะครับ เป็นการแก้เคล็ดนะครับ แก้ฮวงจุ้ยนะครับ ตาม ภาษาโหราศาสตร์อาจารย์นะครับ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ เพื่อ จะได้มี ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ และร่ำรวยนะครับเฮงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับ ครับ สวัสดีครับ